โครงรถไถนาเดินตามนะครับ จักรเพชรแทรกเตอร์ ลาดกระบัง รุ่นแรกๆ นะครับ มาเบิ่งรุ่นแรกๆ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ นี่แทรกเตอร์ลาดกระบังนะครับ นี่โครงแทรกเตอร์ โครงรถไถนาเดินตาม รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกๆ ออกมาแรกๆ อีหลีนะครับ โครงนี่นะ อายุการใช้งาน 40 ปีแล้วครับเนี่ยนะ รุ่นแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็นรถนะที่มีเกียร์เดียวนะครับ มีเกียร์เดียว มีเกียร์เดียวนะ เป็นรถเกียร์เดียว โครงเกียร์เดียวนะครับ นี่เข้าเกียร์ ตัวนี้เข้าเกียร์นะ ถอนเกียร์นะ นี่ครับ ตัวนี้คือเข้าเกียร์ ถอนเกียร์ เข้าเกียร์ ถอนเกียร์ ตัวนี้คือขึ้นสายพานคือเดินนะ มาทางนี้คือเดินนะครับ นี่เดินขึ้นสายพาน เดินหน้านะครับ ลงสายพานคือหยุดนะครับ เป็นรถเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ เกียร์ถอยบ่มีนะ
Oh my god.
นี่ครับ สภาพของโครงรถจักรเพชรแทรกเตอร์ รุ่นแรกเลยนะครับ บ่นิยมใช้แล้วนะครับ มันมีรุ่นแรกนี่ คือมีเกียร์เดียว มีเกียร์เดินหน้าอย่างเดียวนะ รุ่นที่สองเนี่ยมีเกียร์เดินหน้า แล้วก็มีเกียร์ถอยนะครับ นะ มีเกียร์หนึ่ง เกียร์เดินหน้าเกียร์หนึ่ง แล้วก็มีเกียร์ถอยแค่นั้นนะครับ รุ่นที่สองนะ รุ่นที่สามขึ้นมาอีกก็จะมี รุ่นที่สามนี่มันมีเกียร์เดินหน้าสองเกียร์นะครับ แล้วมีเกียร์ว่าง แล้วก็มีเกียร์ถอยนะครับ นะ รุ่นสามนี่มีสองเกียร์เดินหน้า มีเกียร์ว่าง แล้วก็มีเกียร์ถอยนะครับ นะ อายุการใช้งานโครงรุ่นสามหรือว่าจักรเพชรแทรกเตอร์รุ่นนี้นะครับ อายุการใช้งานนี่ 30 กว่าปีแล้วครับนะ การใช้งานก็โอเคอยู่เด้ครับ โอเคอยู่ ดีอยู่นะ เพราะว่าเฮาสิหารุ่นใหม่ๆ สยามคูโบต้าคือคุมื้อนี่มันบ่มีนะครับ สมัยก่อนนั้นบ่มี บ่ทันมี รุ่นสยามคูโบต้าบ่ทันมีนะครับ สมัย 30 40 ปีขึ้นหลังหั่นนะ มีแต่รุ่นนี้ รุ่นจักรเพชรแทรกเตอร์ แล้วก็บิ๊กจิ๋ว 88 แล้วก็ทะเลทองนะครับ นะ ไปเบิ่งอยู่ร้านค้ามีแต่สามยี่ห้อนี้นะครับ นะ ช่วง 40 ปีขึ้นหลังเนี่ย เพิ่นบ่ทันผลิตสยามคูโบต้านะครับ นะ แล้วก็เฮาจะไปหามือสองก็บ่มีนะครับ มันจะมีแต่มือหนึ่งนะ สมัยนั้นนะครับ ซึ่งเป็นสมัยที่ต่อจากควายไถนานะครับ เป็นช่วงที่เปลี่ยนจากควายไถนามาเป็นควายเหล็กนะครับ
Merry Christmas.
เฮาเบิ่งนี่สติกเกอร์ เบิ่งตัวอย่างนี่ เฮาเบิ่งนี่นะครับ สติกเกอร์นี่ เขาจะเขียนว่า รับประกันคุณภาพ 3 ปีนะครับ นะ โครงจักรเพชรแทรกเตอร์นะ สิรับประกันดีกว่ายี่ห้ออื่นนะครับ ซึ่งรับประกัน 3 ปีนะ แต่ว่าการใช้งานก็ 30 กว่าปีแล้ว ก็บ่ได้ซ่อมนะครับ บ่ค่อยได้ซ่อมดอก โครงนะ โครงไถนาเดินตาม รถไถนาเดินตาม บ่ค่อยได้ซ่อมดอก ใช้ดีอยู่นะครับ ใช้ดีอยู่ อายุ 30 กว่าปีนี่นะ แต่ว่าก็ได้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เท่านั้นละ อย่างที่ได้เปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนสายพานเท่านั้นละ เครื่องนี่ก็มือใหม่ มือแรก มาแต่พร้อมโครงพุ้นละนะครับ ET95 รุ่นแรก พร้อมโครงจักรเพชรแทรกเตอร์ รุ่นที่ 3 นะครับ นะ รุ่นที่ 3 ก็คือรุ่นสองเกียร์เดินหน้า และก็มีเกียร์ถอยนะครับ นะ มีบางคนเนี่ย มาเห็นเครื่องนี้ มาเห็นสภาพนี้ สิมาให้ผม 10,000 มันขายบ่ได้นะครับเด้อ รถสภาพนี้ รถไถนาเดินตาม ยี่ห้อนี้ สภาพนี้ มันขายบ่ได้นะครับ 10,000 นะ คิดให้ดีนะครับ ไผสิอยากซื้อรถไถนาเดินตาม คิดให้ดี คิดว่าสิมาซื้อ เงิน 10,000 สิมาซื้อรถไถนาเดินตามเนี่ย มันได้ยากนะครับ มันบ่ได้ดอก ผมว่า มันซื้อบ่ได้ดอกนะ เอา เดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังเด้อ ซุมื้อนี้มันมีรถไถนาเดินตามนี่ กองเอเล่อยู่ร้านขายรถมือสองน่ะนะครับ นะ อยู่ร้านขายรถมือสองน่ะ เข้าไปเบิ่งในเฟซบุ๊ก เข้าไปเบิ่งในยูทูบนะ มีเยอะแยะมากมายนะ ร้านขายรถไถมือสองนะครับ เฮาสิไล่จังซี่ก็ได้นะ โครง เฉพาะโครงเนี่ย กองเอเล่อยู่ร้านเพิ่นน่ะ 5,000 ขึ้นนะครับ นะ ไล่จังซี่ก็ได้ คันคิดว่าเฮาสิมีเงิน 10,000 ไปซื้อรถไถนาเดินตามมาใส่น่ะนะครับ ไล่จังซี่ก็ได้ โครงตามสภาพ 5,000 บาท เอา ไล่จังซี่ แล้วก็เครื่อง เครื่องคูโบต้า 95 แรงนะ 95 แรงนะ ตามสภาพก็คือ 9,500 นะครับ คือแรงละพันนะ 9 แรงครึ่งก็คือ 9,500 นะครับ นะ 9,500 กับ 5,000 นี่นะ 9,500 กับ 5,000 นี่ มันเป็นเท่าไหร่ มันเป็น 14,500 เดี๋ยวนี้ครับ นะ ตามสภาพเด้อครับ ตามสภาพ ตามสภาพ โครง 5,000 เครื่อง 9,500 มันเป็น 14,500 แล้วนะครับ นะ แล้วเราจะไปเอาคาดเอาผานมือสองมาอีก อย่างต่ำๆ มันก็ต้องสองอย่างนะ คาดกับผาน อย่างต่ำๆ มันก็ต้องอันละ 500 แล้วนะครับ สองอย่างนั่นก็เป็นพันแล้วนะ รวมกันหมดแล้ว เป็นเท่าไหร่ เป็น 15,500 บาทนะครับ เฮาจั่งสิได้มาครบชุดนะครับ
What?
นะ อันนั้นมันเป็นของที่ตามสภาพเด้อครับ แล้วมันใช้บ่ได้เด้อครับ ของที่ตามสภาพน่ะ มันใช้บ่ได้ แล้วน้ำมันเกียร์มีบ่ ซีลดีบ่ ซีลเพลาน่ะดีบ่ เข้าเกียร์ได้บ่ แล้วเครื่องมันติดได้บ่ เครื่องตามสภาพน่ะ อันเฮาซื้อมาเฮาก็ต้องมาซ่อมอีกนะ อย่างน้อยๆ ก็ต้องเปลี่ยนปลอก เปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนแหวนนะครับ จั่งค่อยติดได้นะ ก็โครงเฮาก็ต้องมาเอาน้ำมันเกียร์มาใส่นะ คันมันรั่วมันซึมก็ต้องได้เปลี่ยนซีลอีกนะครับ สายพานก็เฮาก็ต้องได้ซื้อมาใส่นะ คาดกับผานเฮาก็ต้องได้ซ่อมให้มันใช้ได้นะครับ อย่างต่ำๆ ก็ตีไว้โลดครับ 20,000 นะ จั่งค่อยสิใช้ได้นะ ซื้อซ่อมเองนะครับ ซ่อมเอง ไผก็ซ่อมได้ ขอแต่ว่าให้เฮ็ดเป็น อยากเฮ็ดนะครับ แล้วก็ศึกษาข้อมูลใน YouTube ให้ดีนะครับ แล้วก็ลงทุนจักหน่อย ซื้อมาซ่อมเอง แล้วก็สามารถสิใช้ได้นะครับ ประมาณ 20,000 บาทนะครับ นะ ผู้ที่ว่ามีเงินหมื่นเดียวซื้อได้ดีกว่านี้นั่น ผมว่าให้หาข้อมูลให้ดีซะก่อนนะครับ นะ เงินหมื่นท่านนะ มันก็มีค่าส่ำหมื่นแหละครับ แต่ว่ามันซื้อรถไถนาเดินตามนี่ ราคาหมื่นดีๆ มาใช้นั่น มันบ่จบแค่นั้นนะครับ มันต้องได้ซ่อมอีก อย่างต่ำๆ ก็ 20,000 มันยังค่อยสิใช้ได้นะครับ นะ โอเคเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ เป็นคติเตือนใจที่ผู้ใดชอบไปดูถูกคนที่ซื้อรถมา แล้วว่าเจ้าของสิซื้อได้ดีกว่านั้นนั่นนะ ให้คิดให้ดี ศึกษาข้อมูลให้ดีซะก่อน ก่อนสิไปหาซื้อนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ